ขี่เลยค่ะชมพู่อยากขี่ไหนคะรถหรือม้าก็ขี่ได้เลยค่ะ
ไม่เอาอันนี้มากบกบ
อ้าวม้าล้มแล้วเอาเปลี่ยนเป็นรถแล้ว
ไม่มีหนอน
อะไรคะ
ไม่มีหนอนมีหอย
ไม่มีหนอนไม่มีหอยมันไปหมดแล้วค่ะลูกหนอนไปหมดแล้ว
น้องไปไหน
หนอนเขาไปเป็นผีเสื้อแล้วค่ะลูก
หอยไปไหน
หอยแม่ก็ไม่รู้ค่ะ
หอยไปไหน พี่จีหอยจับหนูไปเลย
หรอ ใครจับหอยไปคะลูก
พี่จับหอยไป
อือหือ
กินเลย
พี่เขาจับหอยไปกินเลยใครเขาจะไปกินล่ะคะหอยทากไม่มีใครกินหรอก
นี่หอยไม่เป็น บอยแล้ว
เหรอคะ แม่คอยแต่ดูทุกวันทุกวันเลยกลัวหอยมากิน ต้นไม้ของเรา
หอยไปไหน หอยไปไหน
แม่ไม่รู้ค่ะว่าหอยไปไหนคะลูก
หอยหอยชู ดูกบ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 มาเลย
หรอ
มาแล้วกบกบ กบ มาแล้ว มาแล้วปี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 
อ่ะป้ามาแล้วค่ะ อ่ะป้ามาแล้ว เบาๆลูกช้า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  ช้าช้าๆค่ะ ต้องตกใจกลัวขนาดนั้นเลยเหรอคะลูก
มายังไป
ฮะ
เออมาแล้ว
ต้องตกใจกลัวป้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ป้า กลัวแล้วป้าป้า
โหกลัวรถป้าป้า เอาไหลแล้วไหลแล้วรถไหล
จ้าจ๋าเย่
รถไหลแล้วสิ
ป้า ป้าจ๋าป้าจ๋าป้าจ๋า ป้า
<laughs> สวัสดีค่ะ
ขี่ม้านี้กะ แล้วไปแล้ว
รถไหลไปแล้ว
ขี่รถไมกา
ไปไหนอีกคะ
ขี่รถใหม่
ขี่รถใหม่อีก
ไปหนูอยากไป
ค่ะอายกมาเองค่ะ ถ้าหนูจะเล่นหนูยกมาเองนะคะ
มา ไปเล่น นี่ ของหนูรู้นะ
โอ้รถหนูเยอะเหรอคะ
เขาเอารถไปหมดเลยอ่ะ หนูเล่น ชี้จีมา ดีกว่า พี่จี ชมพู่ถือ
โอ้ยเบาๆลูกเบาๆค่ะ
จ๋าหยุดก่อนเดี๋ยวพี่ทีไปซื้อชานม ไปหน่อย ไป อ่ะส้มไปซื้อชานมปะเราไปซื้อชานมกันเถอะ ชานม